สวัสดีครับ ฤดูกาลอันยาวนานเนี่ยก็งวดเข้ามาเต็มทนแล้วในพรีเมียร์ลีกก็ เหลืออีกไม่กี่เกมแล้ว แล้วก็สามารถมั่นใจได้แล้วล่ะว่า liverpool เนี่ยจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ได้แน่นอนเพียงแต่ว่า จะ การันตีว่ามันเป็นวันไหนนะครับ ก็อยู่ที่อาร์เซนอลจะยื้อไปได้สักเท่าไหร่ อาร์เซนอลเตะน้อยกว่า liverpool สองเกมนะครับ แต่ trophy แรก ที่จะเกิดขึ้นในซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ ก็จะไปถึงนัดชิงแล้วก็เราเดอะค็อป ก็จะได้เดินทางไปที่สนามเวมบลีย์ นิวคาสเซิลเองก็ จะลงเล่น ในนัดชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์ ครั้งนี้ เป็นครั้งที่สาม ซึ่งนิวคาสเซิลเองเนี่ยยังไม่เคยประสบความสำเร็จเลยนะครับ สองครั้งเนี่ยก็เป็นพระรองทั้งหมดเลย ส่วน liverpool เข้าชิงทั้งหมดในสนามเวมบลีย์เนี่ย ไม่ใช่ทั้งหมด ในจำนวนที่เราได้เข้าชิง สิบสี่ ครั้งนะครับเพราะว่า มีช่วงเวลาที่มีการปิดสนามเวมบลีย์เพื่อปรับปรุง เราก็ไปเตะที่สนามมิเลเนียม ที่เวลส์ นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย liverpool ก็จะมาคว้า trophy ในรายการนี้ เป็นครั้งที่ สิบเอ็ด โดย ลงเล่นนัดชิงไปแล้วทั้งหมด สิบสี่ หน แล้วก็ เอาชนะในนัดชิงชนะเลิศได้ สิบ หน ในซีซั่นที่ผ่านมาแล้วก็คว้า trophy Carabao cup นี่แหละซึ่ง ใน trophy นี้เนี่ย มีสปอนเซอร์ อยู่ หลายชื่อเหลือเกินนะครับ ไล่เรียงมาเลยตั้งแต่ก่อตั้งปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เนี่ย ปีที่ก่อตั้ง หนึ่งเก้าหกศูนย์ แล้วก็ใช้ชื่อลีกคัพมายาวๆเลยนะครับ จากนั้น ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าแปดหก ก็มีสปอนเซอร์จากคณะกรรมการตลาดนม ก็เลยตั้งชื่อว่ามิลคัพ แล้วก็ถัดมา ในคศหนึ่งเก้าแปดหก ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ สปอนเซอร์ก็เป็น Little Wood ก็เปลี่ยนชื่อเป็น Little Food Challenge Cup แล้วก็ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าสอง เปลี่ยนชื่อมาเป็น Lambero เพราะสปอนเซอร์เป็น Lambero แล้วก็ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ถึง หนึ่งเก้าเก้าแปด เป็น โคคาโคล่าครับ สปอนเซอร์ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับก็เป็น โคคาโคล่านั่นแหละนะครับ แล้วก็ วอชิงตัน ก็มาเป็นสปอนเซอร์ในช่วงคศหนึ่งเก้าเก้าแปด ถึง สองพันสาม ชื่อก็เปลี่ยนไปตามสปอนเซอร์เป็นวอชิงตันครับ แล้วก็ปี สองพันสาม ถึง สองพันสิบสอง ก็เป็นคาร์ลิงที่เป็นสปอนเซอร์ก็เปลี่ยนชื่อตามสปอนเซอร์เช่นกันเป็นคาร์ลิงครับ สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบหก ก็เป็น Capital One ก็สปอนเซอร์ก็เป็น Capital One นั่นแหละ แล้ว สองพันสิบหก ต่อ สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ไม่มีสปอนเซอร์ ก็เลยใช้ชื่อ อี เอฟ แอล ครับ อี เอฟ แอล ครับเนี่ยนะครับ ก็ถูกใช้มาในปี หนึ่งเก้าแปดหก นะครับ แล้วก็ สองพันสิบเจ็ด ต่อ สองพันยี่สิบเจ็ด สัญญาของคาราบาวเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ trophy นี้นี่ชื่อคาราบาวครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้ที่จะมาให้ความรู้กันนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับว่า liverpool เนี่ยเข้าชิงครั้งที่ สิบห้า ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยเป็นการเข้าชิง trophy นี้เนี่ยเป็นครั้งที่ สาม นะครับ แล้วก็ สอง ครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยนิวคาสเซิลก็ผิดหวังนะครับ จากทีมเมืองแมน แมนยูหนึ่งหน แล้วก็แมนซิตี้หนึ่งหนนะครับ ที่ทำให้นิวคาสเซิลไม่สมหวังในการคว้า trophy นี้ ผู้ตัดสินในเกมนี้ชื่อจอห์นบรูคส์นะครับ อ่ะ มาดูว่า ผลงานของทั้งสองทีมเนี่ย เนื่องจากเล่นในลีกเดียวกันในพรีเมียร์ลีก เราก็มาดูผลงานในลีกนะครับ liverpool อยู่อันดับหนึ่ง นิวคาสเซิลอยู่อันดับเก้า liverpool ลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบเก้า เกม ชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ หนึ่ง ยิงไป หกสิบเก้า เสีย ยี่สิบเจ็ด บวก สี่สิบสอง ลูก มีอยู่ เจ็ดสิบ แต้ม นิวคาสเซิลเองเนี่ยเตะไป ยี่สิบเจ็ด เกม ดังนั้นเนี่ยมีเกมในมืออยู่อีก สอง เกม ตอนนี้อันดับอยู่อันดับ เก้า นะครับ คะแนนก็ห่างจาก liverpool มากพอสมควร ชนะไป สิบสาม เสมอ ห้า แพ้ เก้า ยิงไป สี่สิบหก เสีย สามสิบแปด บวก แปด ลูก มีอยู่ สี่สิบสี่ แต้มนะครับ ส่วนต่าง ยี่สิบหก แต้มนะครับ ผลงานของ liverpool เนี่ยไม่ว่าในฐานะเกมเยือนหรือฐานะเจ้าบ้านเนี่ยเอามาดูว่าฐานะการเป็นเจ้าบ้านเนี่ยเล่นไป สิบสี่ เกม ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงไป สามสิบเอ็ด เสีย สิบเอ็ด บวก ยี่สิบ ลูก มีอยู่ สามสิบห้า แต้ม นิวคาสเซิลผลงานที่ดีที่สุดในการเล่นในบ้าน ก็เล่นไป สิบสาม เกม ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ สี่ ยิงไป ยี่สิบสี่ เสีย สิบเจ็ด ลูกได้เสีย เจ็ด ลูก มีอยู่ ยี่สิบสาม แต้มนะครับ ในการเจอกันเองเนี่ยใน ห้า เกมหลัง head to head เนี่ยนัดล่าสุดเลยที่ผมบอกว่าเป็นเป็น pre final ที่ liverpool เจอกับนิวคาสเซิลในเกมนั้นเนี่ยขาดอิซักนะครับ liverpool ก็จัดการนิวคาสเซิลไปได้ สองต่อศูนย์ นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นะครับ จากนั้นก็เสมอกัน สามสาม นะครับ ถ้าจำกันได้ที่เราพลาดท่าเพราะว่าควีปปล่อยให้ลูกที่ลอยผ่านเนี่ยนะครับ ไม่ตัดสินใจปัดบอลออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ บอลที่ยิงจากมุมที่มันแคบมากเนี่ยนะครับมันก็ดันเข้าประตูซะได้นะครับก็เลยเสมอ สามสาม ไปนะครับวันที่ห้าธันวาคมสองพันยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ เราชนะ สี่สอง วันที่สองมกราคมสองพันยี่สิบสี่ แล้วก็เราบุกไปชนะ หนึ่งประตูสอง วันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันยี่สิบสาม แล้วก็ เราชนะ ศูนย์ประตูสอง วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสามนี่คือผลงาน Head to Head เราชนะสี่ แล้วก็เสมอหนึ่งนะครับไม่เคยแพ้เลยสำหรับการเจอกับนิวคาสเซิล ผลงานในห้าเกมหลังสุด liverpool ชนะสี่ แพ้หนึ่ง ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ย ชนะสองแพ้สามนะครับ ล่าสุด liverpool เนี่ยแพ้คาบ้านให้กับเปเช่แล้วก็ตกรอบใน ยู ซี แอล นะครับจากการดวลจุดโทษ ด้วยสกอร์ในการดวลจุดโทษเนี่ยหนึ่งประตูสี่นะครับเปเช่เนี่ยยิงเข้าทั้งหมดเลย liverpool เนี่ยยิงไม่เข้าสองคนมีดาวินแล้วก็เคอร์ติสโจนนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็ชนะเซาท์แฮมป์ตัน ก่อนเกมที่เราจะเจอเปเช่นะครับ สามประตูหนึ่ง แล้วก็ในเลกแรกที่เจอเปเช่เนี่ยเราก็ชนะเปเช่ได้ จากรูปเกมที่เป็นรองสุดกู่เลยนะครับด้วย ปาฏิหาริย์ที่อาริซงสร้าง ก็ทำให้เราได้เปรียบมาในเกมนั้นแต่ก็ไม่ดีพอนะครับฮาวิลิส ยิงประตูชัยได้นาทีที่แปดสิบเจ็ดนะครับ มีโอกาสสองหนยิงเข้ากรอบหนึ่งก็เป็นประตูเลย แล้วก็ชนะนิวคาสเซิล จากที่ผมบอกว่าเป็น pre-final ในคาราบาวครับเนี่ยนะครับเราก็ชนะ สองศูนย์ นะครับแล้วก็บุกไปชนะแมนซิตี้ ซึ่งผมก็กล่าวถึงเหมือนกันว่าถ้าเราเล่นด้วยแท็กติกที่ไปเยือนแมนซิตี้เนี่ย ในเลขสอง ก็น่าจะ สามารถรักษาผลที่เราต้องการได้นะครับ ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับ ล่าสุดก็บุกไปชนะเวสต์แฮมได้ในค่ำคืนวันจันทร์นะครับก่อนที่เราจะเตะใน ยู ซี แอล ก็ปรากฏว่าเก็บชัยชนะได้ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ในลีกย้อนกลับไปก็ แพ้ให้กับไบรตันคาบ้านหนึ่งต่อสองแล้วก็บุกมาแพ้ liverpool สองต่อศูนย์ แล้วก็ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สี่ต่อสาม แล้วก็แพ้ แมนซิตี้ สี่ต่อศูนย์ ในการจัดตัวเนี่ยนะครับระบบการเล่น liverpool เนี่ยน่าจะจัดตัวแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับส่วนนิวคาสเซิลเนี่ย ก็คงจะตัดตัวแบบ สี่ สาม สาม นะครับ liverpool เอง ถ้าให้คาดการณ์เนี่ยก็คิดว่าการจัดตัวเนี่ยน่าจะเป็นอลิซงเบเกอร์แล้วก็แบ็คขวา เนื่องจากเราไม่มีทั้งเทรนต์แล้วก็คอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยก็คงจะเป็น ยาเรนควันซ่าออกสตาร์ทนะครับแล้วก็ เซนเตอร์ฮาฟหวังว่าอีบูจะมีความพร้อมนะครับเพราะว่า ล่าสุดเนี่ยเท่าที่เช็คอีบูไม่ได้เจ็บมากมายแต่เป็นเพราะสภาพร่างกายมัน เหนื่อยล้ามากๆนะครับมันก็เกิดตะคริวขึ้น ดังนั้นเนี่ยคิดว่าเป็นอีบูกับฟานไดจับคู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะเห็นฟาตารุออกสตาร์ทในรายการนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็แบ็กซ้ายก็เป็น เจโรโป คู่เบอร์หกที่เป็น double pivot เนี่ยก็น่าจะเป็นแม็กกากับกราฟ การพักมาห้าวันนี้ทั้งคู่นี่น่าจะลงเล่นได้นะครับแล้วก็ถัดขึ้นไปก็เป็น ลิดิอาร์โซโบโมแล้วก็ข้างหน้าสุด ก็คาดว่าน่าจะเป็นดีโกโชต้านะครับ ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับในเกมที่เจอเวสต์แฮมเนี่ย คิดว่าน่าจะตัวแบบนี้นะก็เอานิกโป๊ปเนี่ยแหละนะครับออกสตาร์ทแล้วก็เคเลนทิปเปีย กับลิฟาเมนโตนะครับ ยืนริมเส้นสองฝั่งนะครับ แล้วก็คู่เซนฮาเป็นแชร์กับเบิร์น แล้วในแดนกลางเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นชุดกองกลางที่น่าจะดูดีที่สุดของนิวคาสเซิลในระบบ สี่ สาม สาม ก็มี กิมาไลส์โตนาลีแล้วก็โจลินตัน ส่วนข้างหน้านะครับก็เป็นเมอร์ฟี่ บานแล้วก็อิซักนะครับ ซึ่ง น่าจะเป็นตัวที่นิวคาสเซิลเนี่ย สามารถจัดได้ดีที่สุดก็คือชุดนี้แหละ นะครับ แล้วก็ ในการย้อนกลับไปเนี่ยนะครับ ลีกคัพเนี่ย เป็นรายการที่ถูกก่อตั้งผมก็ได้เท้าความไปแล้วนะครับ ในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ต่อ หนึ่งเก้าหกหนึ่ง นะครับเราก็เริ่มมานะครับเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีปัญหาสำหรับทีมที่ตกรอบใน รายการ เอฟ เอ คัพเร็วนะครับมันไม่มีรายการให้เล่น แต่มันจำเป็นที่ต้องมีเม็ดเงินเข้ามาแล้วก็ในช่วงนั้นนี่ จำนวนเกมที่เตะมันไม่ถี่นะครับก็เลย มีการเสนอให้จัดรายการนี้ขึ้นมาเพื่อให้มีรายได้เข้าสู่สโมสรบ้างอย่างน้อยๆนี่มีคนเข้ามาชมในสนามก็ได้ขายตั๋วนะครับ ก็เลยเกิดขึ้น ในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ต่อ หนึ่งเก้าหกหนึ่ง แล้วก็แชมป์แรก สำหรับโทรฟี่นี้ก็เป็นแอสตันวิลล่านะครับ โดยเอาสโมสรที่อยู่ในลีกนะครับก็คือสมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่ดิวิชั่นสี่ถึงดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยมันมีทั้งหมดเก้าสิบสองทีมแต่ตอนนี้เนี่ยมันมี premier league แชมเปี้ยนชิพแล้วก็เป็นลีกวันลีกทูนะครับก็เป็นสี่ดิวิชั่นเหมือนเดิม จำนวนทีมก็เก้าสิบสองทีมเหมือนเดิมนะครับ ต้องเป็นทีมที่อยู่ในลีกเท่านั้นมันแตกต่างจาก เอฟ เอ ครับ เอฟ เอ ครับเนี่ย ทุกทีมเลยสามารถส่งชื่อเข้ามาร่วมแข่งขันได้แม้ว่าไม่อยู่ในลีกก็ตามนะครับ มันแตกต่างกัน ในลีกครับเนี่ย เอาเฉพาะเก้าสิบสองทีมมาลงเล่นนะครับ แล้วก็แชมป์มากที่สุดก็คือ liverpool นี่แหละนะครับ มีการแข่งทั้งหมดเจ็ดรอบนะครับ เป็นน็อกเอาท์ เกือบหมดเฉพาะรอบรองชนะเลิศเท่านั้นเองที่เตะเย้าเยือนนะครับ แล้วก็รางวัลสำหรับแชมป์เนี่ย ก็คือ หนึ่งแสน ปอนด์แล้วก็รองแชมป์ ห้าหมื่น ปอนด์ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเม็ดเงินที่คุ้มค่ามาก ที่คาราบาวเนี่ยเข้าไปเซ็นสัญญาเป็นสปอนเซอร์เพราะค่าใช้จ่ายที่ใช้อยู่เนี่ยมันน้อยมากนะครับ แนวความคิดนี้เนี่ยนะครับ มันเกิดจากสแตนลีย์รูต้องการที่ให้ทีมที่ตกรอบ ในถ้วย เอ เอ ครับเนี่ยนะครับได้มีเกมลงเล่นแล้วก็สามารถ ใช้ประโยชน์จากสนามโดยการ ขายตั๋วหรือจัด trophy ขึ้นมาให้คนเข้าไปเชียร์นะครับเพื่อจะมีรายได้ขึ้นมา คนที่เริ่มชื่ออลันฮาเดเกอร์ นะครับ ส่วน ถ้วยรางวัลเนี่ยนะครับโจริชาร์ดเนี่ยใช้เงินส่วนตัวนะครับทำขึ้นมานะครับ สำหรับ แชมป์แรกก็เป็นชัยชนะของแอสตันวิลล่ากับทีมจาก ลีกล่างนะครับชนะ สามสอง นะครับก็คว้าแชมป์ได้ แล้วก็ ในการเล่นที่เวมบลีย์ครั้งแรกเนี่ยนะครับก็เป็นการ ดวลกันระหว่างควีนพาร์คเรนเจอร์กับ เวสต์บรอมวิชอาลเบียน ใน วันที่สี่มีนา หนึ่งเก้าหกเจ็ด นะครับ แล้วก็ มีทีมที่ปฏิเสธที่จะเล่นใน trophy นี้เนี่ยก็ ในซีซั่น หนึ่งเก้าหกแปด ต่อ หนึ่งเก้าหกเก้า ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับปฏิเสธที่จะลงเล่นในรายการนี้นะครับ แล้วก็ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ก็เป็น ทีมเอเวอร์ตันนะครับ ที่ต้องการที่จะโฟกัสใน trophy ยูโรเปียนคัพนะครับดังนั้นเนี่ยก็ปฏิเสธที่จะเล่นในรายการนี้นะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยในซีซั่น สองพันสิบหก ต่อ สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็ เปลี่ยนชื่อมาใช้เป็นชื่อ อี เอฟ แอล ครับนะครับ แล้วก็ในช่วงที่สนามเวมบลีย์เนี่ยนะครับมีการก่อสร้างใหม่แล้วก็ปรับปรุงใหม่นะครับก็ไปใช้ สนามมิเลเนียมที่ คาร์ดิฟ ในปี สองพันหนึ่ง ต่อ สองพันเจ็ด นะครับ ในปี สองพันหนึ่ง ถึงปี สองพันเจ็ด นะครับ liverpool ก็ ไปเล่นในนัดชิงในสนามมิเลเนียมด้วยเหมือนกันนะครับ สำหรับถ้วยเนี่ยถูกออกแบบโดย เมปินแอนด์เว็บเป็นผู้ออกแบบแล้วก็น้ำหนักถ้วยเนี่ยนะครับ หนัก สองจุดเก้าเจ็ดศูนย์ กิโลนะครับ ขนาดก็ ยี่สิบเจ็ดคูณยี่สิบจุดห้า เซนติเมตร สำหรับ แชมป์อันดับหนึ่งถึงอันดับสามนะครับที่ ครองสถิติคว้า trophy นี้ได้มากที่สุด liverpool คือเบอร์หนึ่งนะครับเข้าชิง สิบสี่ หนคว้าแชมป์มาได้ สิบ หนนะครับแมนซิตี้ในยุคของเป๊ปเนี่ยนะครับคว้าแชมป์ได้ต่อเนื่องกันมากที่สุดนะครับ เข้าชิง เก้า หนนะครับคว้า trophy มาได้ แปด หนนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คือทีมอันดับสามที่คว้า trophy นี้ได้เยอะที่สุดนะครับ ได้เล่นนัดชิงทั้งหมด สิบ หนแล้วก็หนึ่งในนั้นของทั้งแมนซิตี้แล้วก็ของแมนยูเนี่ยนะครับ ก็ชนะคู่ชิงที่ชื่อนิวคาสเซิล นิวคาสเซิลเนี่ย ไปถึงนัดชิงได้สองหนก็ไปพลาดท่าให้กับทีมจากเมืองแมน ทีมละหนนะครับก็ คว้า double รองแชมป์ไป ในส่วนของ liverpool เองเนี่ยสภาพความพร้อม ดูแล้วเราขาดเทรนต์แน่ๆแล้วยืนยันแล้วนะครับเพราะว่าจากจังหวะที่ ผมบอกว่าเทรนต์นี่นะครับ พุ่งไปสกัดควิชานะครับและตัวเองเนี่ยนะครับ ลงผิดท่านะครับ ขาจิกพื้นแล้ว น้ำหนักตัวเนี่ยกดลงบนข้อเท้านะครับข้อเท้าพลิก ก็เจ็บแล้วก็อาการดูและ น่าจะใช้เวลาอาจจะเป็นเดือนนะครับ แล้วก็คอนเนอร์แบรดลีย์ก็ยังไม่พร้อมนะครับดังนั้นเนี่ย แบ็คขวาเนี่ย มีแนวโน้มสูงมากว่าจะเป็นยาเรนคอนซ่านะครับ ส่วนอีบูเองเนี่ยมีอาการในนาทีที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ก็คิดว่าไม่น่าจะพลาดนะครับ เพราะว่าอาการที่ดูแล้วเนี่ยแล้วก็จากข่าวที่ตามมาก็เป็น ตะคริวนะครับเพราะสภาพร่างกายล้ามากนะครับ เราได้พักห้าวัน นะครับ แต่เตะไปหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีส่วน ทีมนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับเตะ Monday Night เตะก่อน liverpool หนึ่งวันนะครับ แต่ก็เอาชนะ เวสต์แฮมได้โดยเล่นในเวลาปกติเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับสภาพร่างกาย liverpool เตะมากกว่านะครับ แล้วก็ช่วงเวลาพักก็คือเตะทีหลังดังนั้นเนี่ยสภาพร่างกายเนี่ยน่าจะเป็นรองแต่ช่วงเวลาที่มันพักเนี่ย นับได้ก็ประมาณห้าวันก็ถือว่า ถึงนัดชิงเนี่ย คิดว่าความได้เปรียบเสียเปรียบในส่วนนี้อาจจะไม่มากนักนะครับ ทีนี้ ถ้าสภาพร่างกายไม่ได้เปรียบเสียเปรียบก็คิดว่าเกมนี้เนี่ย ก็น่าจะสนุกซึ่ง Opta ก็มองว่า liverpool เนี่ยเป็นต่อสำหรับ ใน นัดชิงชนะเลิศ จาก เรตติ้งที่ Opta ให้ liverpool ชนะเนี่ยนะครับ ห้าสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน โอกาสที่นิวคาสเซิลจะชนะได้เนี่ยนะครับก็คือ ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่ทั้งคู่จะเสมอแล้วก็ต่อเวลาและไปดวลจุดโทษกันก็ ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหวังว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องไปต่อเวลาแล้วก็ไปดวลจุดโทษซึ่ง liverpool เจอเชลซีเนี่ยนะครับก็ต้องไปดวลจุดโทษเนี่ยสองหนเลยนะครับก็ถือว่า มันเป็นอะไรที่ทรมานสำหรับคนตามเชียร์ด้วยเหมือนกันนะครับ ทีนี้ การที่ ผู้เล่นของ นิวคาสเซิลเองเนี่ยก็ ไม่ถึงกับสมบูรณ์นักนะครับ นักเตะตัวรุกที่เป็นกำลังสำคัญก็เป็นแอนโทนีกอร์ดอนที่เสียใบแดงจากจังหวะที่เกมมันควรจะเป็นจังหวะเกมหยุดแล้วนะครับ แต่ไปเบี่ยงไม้เบี่ยงมือเข้านะครับ ก็เลยโดนใบแดงแล้วก็แบนต่อเนื่องกันสามเกม ก็มีคนล้อกันว่า อ๋อแอนโทนีกอร์ดอนมันเป็นเดอะคอปเข้าเลือดอยู่แล้วนะครับ มันไม่อยากลงเจอกับทีมรักมันก็เลยหาเรื่องให้ตัวเองโดนใบแดงว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็ว่ากันขำๆไปแหละนะครับ ตัวที่หายไปตัวหลักของ นิวคาสเซิลก็มีลูอิสฮอลก็สเวนบอตแมนนะครับ ก็ดูจากเกมล่าสุดที่เจอเวสต์แฮมเนี่ยนะครับ ก็เอาแบ็คขวาที่สามารถเล่นแบ็คซ้ายได้นะครับ อย่างที่เปียเนี่ยนะครับก็ไปยืนฝั่งซ้ายแทนนะครับ แล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟก็เป็นแชร์กับเบิร์นก็อยู่ได้นะครับคิดว่าการจัดตัวก็ไม่น่าจะแตกต่างจากนี้นะครับแล้วก็จากการคาดการณ์เนี่ย liverpool มันก็มีโอกาสมากกว่าอยู่นะครับที่จะคว้า trophy นี้ได้เพราะนิวคาสเซิลเองเนี่ยประสบการณ์เล่นในนัดชิงในรายการนี้เนี่ยแค่สองหนแล้วก็ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยส่วน liverpool เองเนี่ยในซีซั่นที่เพิ่งจบไปนะครับซีซั่นสุดท้ายของเยนคล็อปเนี่ยนะครับเราก็เพิ่งคว้า trophy นี้มาได้ในสมัยที่สิบดังนั้นเนี่ยในซีซั่นนี้นะครับนัดชิงชนะเลิศก็คิดว่าการเข้าชิงในสมัยที่สิบห้าเนี่ยก็น่าจะเป็น trophy ที่เราจะคว้ามาครองได้เป็นครั้งที่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ยืดระยะห่างจากทีมที่ตามมาซึ่งทีมที่ตามมาเป็นอันดับสองก็เป็นแมนซิตี้นะครับที่คว้าแชมป์ในรายการนี้ไปแปดหนนะครับแมนยูเนี่ยคว้าไปหกหนแล้วก็อันดับสี่ก็เป็นเชลซีนะครับคว้าไปห้าหนตอนนี้เนี่ยก็ยากนะครับที่ทีมไหนจะไล่ทันได้นะครับสำหรับในรายการนี้ถือว่าเราก็เป็นเจ้าแห่ง trophy นี้นะครับแล้วก็เจอทีมที่เข้าชิงแต่ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยดังนั้นเนี่ยก็ถูกคาดหมายว่า liverpool เนี่ยนะครับจะจบลงด้วยการคว้า trophy นี้ไปครองเป็นสมัยที่สิบเอ็ดอันนี้จากการคาดหมายของ Opta นะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือคลิปก่อนเกมแล้วก็ผมก็เสริมเกร็ดที่ผมไปค้นมาจริงๆมันมีข้อมูลเยอะมากนะครับแต่ว่าผมก็สรุปมาพอสังเขปนะครับพอให้ได้อรรถรสในการดูในรายการนี้นะครับแล้วก็ยาวๆเลยเพราะว่าช่วงนี้อ่อนเพลียจากการเดินทางมากนะครับมาเตรียมคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวจากนั้นนี่ผมปรับปรุงคลิปเสร็จก็ไปเจอกันอีกทีนึงก็อาจจะนัดชิงเลยหรือไม่งั้นก็ในวันอาทิตย์นี้อาจจะมีคลิปเพิ่มเติมอีกมาดูว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีอะไรอัปเดตหรือเปล่านะครับสวัสดีครับ